สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็เราอยู่ในเกม Line Ranger Season ที่ สี่ นะคะ กับวันนี้เป็นวันที่แบบว่า รู้สึกอยากเล่น <laughs> เป็นวันที่รู้สึกอยากเล่นเกมอะแต่แบบ Line Ranger ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เอ่อมันมีการอัปเดตกิจกรรมมานิดนึงนะคะ ก็คือเป็น Daily Ranger Time นะ เป็น Special Stage Coin Event สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าจะเห็นก็ดูด้านล่างนะก็จะเห็นว่ามันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ เช่นวันจันทร์ได้อะไร วันอังคารได้อะไร ก็คล้ายๆกิจกรรมที่มีมาเมื่อประมาณแบบปีสองปีที่แล้ว <laughs> นี่หมดมุกแล้วใช่ปะก็เอาของเดิมมาใช้อ่ะ ก็เหมือนแบบวันพุธอันนี้เพิ่ม วันพฤหัสอันนั้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆจุดประสงค์ในวันนี้เนี่ย ก็อยากเล่น Special Stage นะ แล้วก็อยากเล่นอย่างอื่นด้วย ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะ โอเค ถึงจะมีกิจกรรมนะคะ Special Stage ก็ใครที่ชื่นชอบ Special Stage หรือว่าอยากจะอัพ นู่นนี่หาเงิน อัพเลเวลตัวละครอย่าลืมไปเล่น Special Stage กันตามกิจกรรมที่มีนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเล่น PVP กันเนี่ยแหละ yes <laughs> มาต่อกันเลย นี่ มาเล่น PVP ดีกว่านะคะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ Diamond ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าการเล่น PVP นะ เล่นด้วยแท็บเล็ตหรือเล่นด้วยมือถือมันง่ายกว่ากันเยอะนะคะ เล่นด้วยเมาส์และกากทุกทีเลยอะ อ้างมะเนี่ย <laughs> ลองดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราแต้มเท่าไหร่นะ สามสองหนึ่งเจ็ด หุยโหดอ่ะ ตัวนี้เลเวลร้อยสี่สิบห้าแน่ เขาก่อผ่าน อันดีแล้วกัน คือเห็นตัวเหมือนง่ายๆแบบนี้นะคะ แพ้ขึ้นมานี่ร้องเลยนะฮะ ยาวไป การเดียนก็มีผลกับการเล่นด้วยนะคะ อันนี้คิดว่าไม่น่ายาก ลองเอาตัวนี้ไปเล่นดู ยังไม่เคยเล่นตัวนี้เลย ลุย เอาเป็นว่าไหนๆได้ตัวนี้มา ตัวนี้ตัวนี้ ก็จะใช้ให้ดีที่สุด ไปปั่นกาชามานะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่กาชา อะไรนะ ไอตัวแลบอะ ไป ไปหมุนแลบมานะคะ ใช้เงินหมดไปหลาย หลายอะ เยอะอะ เอ้ย หมายถึงเงินในเกมนะ หมดไปเยอะมาก พูดเลย นั่น เราโดนฟรีซอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ เอ่อ นี่ไง กำลังจะบอกว่ารอให้อมตะหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยไปแช่มันนะ อืม ไม่งั้นมันเสียเวลา นั่น ไม่สิ เราก็มีไง จัดไป ยัดต่อด้วย อันนี้ อื้อ ระหว่างนี้ก็กดอัพผลึกไปด้วยนะคะ ตัวลอยรัวๆ พูดเลย การยัดป้อมนี่เป็นอะไรที่ดีมากนะ ถ้ามีโอกาส ควรทำนะคะ น้องๆหลายคนน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนสมาชิกภายในทีมนะคะ <laughs> จริงๆไม่ใช่อะไรทีมนี้เป็นทีมที่เอาไปเก็บเลเวลอยู่นะคะ มีอลิสเนี่ยมันยังไม่เต็มไงเลเวลมันยังไม่เต็มก็เลยเอามาใช้ เนี่ย เล่นเนี่ยก็บวกน้อยๆอย่างเงี้ยเวลาบวกอะ ลบเนี่ย ยี่สิบบวก ลุยต่อนะคะ สามพันสองร้อยยี่สิบหก ดูซิว่าเราจะขึ้น เราจะขึ้นแรงแชมเปี้ยนได้ไหม ภายในอาทิตย์นี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เอ้ย ชิวๆอ่ะ สองเก้า แต่คือถ้าเราเล่นกับคนที่ เอ่อ หมายถึงว่าคนที่คะแนนน้อยๆแบบนี้นะคะ ก็เราก็จะได้คะแนนน้อยเหมือนกัน ถ้าเราชนะนะ แต่ถ้าเราแพ้นะคะ งานหยาบเลยนะคะ จะเห็นว่ากุ๊กกลับมาอัพ เอ่อ ปล่อยตัว ตัวโคนี่ นะ ตัวโคนี่ที่ มันมี skill stun นะคะ เอาออกไปสักสองตัว เพื่อความปลอดภัยชิวๆนะคะ แล้วก็ค่อยมา ใช้ตัวอื่น แต่ว่าดูแล้วน่าจะแบเบอร์มาก น่าจะชนะได้ไม่ยากนะคะ อันนี้ก็ ไม่เป็นไรทนไม่ใช้ของก็ได้ น่าจะไหวแหละ ดูดิ ตัวมันหมดแล้วเนี่ย เออ แล้วก็น้องคนไหนนะคะ ที่ทักมาเรื่อง ว่าเมื่อไหร่พี่กูจะหายป่วยนะคะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ มัน มันก็ มัน มันไม่ได้มีไข้แล้ว แต่ว่า เออเหมือน เหมือนมันแบบ เสียงมันไม่หายอ่ะ มันก็ยังแหบอยู่อ่ะ อืม ไม่รู้ทำไง เรื้อรังมาก ไอออกแอกออกแอก ถึงช่วงเวลาแห่งการเอาคืนแล้วนะคะ ลุย นี่ใช้ของไปแค่ ตัวฟรอสไม่ใช่ฟรอสดิ <laughs> น้ำแข็ง เฮ้ย มันดูแบบ ดูเหมือนจะสู้ ดูเหมือนจะสู้ได้ กดซะหน่อย เอายัดเฮลไฟไปด้วยจบจบไป จบจบไป อย่ามาหือกับฉัน เข้าใจนะ ไอ้ตัวนี้มันเก่งจริงๆว่าตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้หรือเปล่าที่น้องๆเรียกกันว่าขาวดำอ่ะ ไม่รู้เรียกว่าตัวไหนอ่ะ ขาวดำมีตัวไหนบ้างอ่ะ มันมีโคนี่อีกตัวหนึ่ง ที่มันเป็นขาวดำคล้ายๆกัน ก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่าขาวดำที่น้องๆเรียกคือตัวนี้หรือเปล่า ที่หนที่แล้วตายเพราะอี ขาวดำที่น้องๆบอกนี่แหละ ตัวไหน จะได้เลี่ยงไง จะได้ไม่สู้ด้วย มันดับไม่ขึ้นเลยอะ สามสองสามห้านะคะตอนนี้ โหย อันนี้ดูท่าจะโหด แล้วก็น่าจะแพ้ เพราะฉะนั้น ไม่เล่น เอ่อ ตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน ไม่เอา อันนี้ละกัน สองเก้าสามห้านะคะ วันนี้เราจะเล่นแบบ safe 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 อยาก ขึ้นแชมเปี้ยนอะ นี่ปล่อยสามตัวสี่ตัวนี้ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ ย้ายมา เอาตัวพลังเยอะๆออกไปบ้างนะคะ เอาตัวทำลายออกไปนิดนึง ตัวบราวน์ตัวนี้ก็เจ๋งดีนะ เลือดมันเยอะดีอะ เอาอลิสออกไปหน่อย อลิสเจ๋งมากอะ อลิสมันเสก monster ให้กลายเป็นอย่างอื่นได้นะคะ กลายเป็นขนม กลายเป็นอะไรนะ กลายเป็นไพ่ ที่เป็นขนมไพ่กลายเป็นไพ่นะคะ ลืมอัพผลึก อัพหน่อย มีเวลาบ้างก็อัพผลึกบ้างนะคะ มันจะได้เรียก ranger ได้เร็วๆนะคะ แต่ว่าขอแนะนำว่าตอนอัพผลึกเนี่ย ทำในตอนที่อยู่ในช่วงกำลังสูสีน่าจะดีกว่านะคะ หน้าเสียวหน้าขวานี่ เอาผลึกไปปล่อยตัวเรียก ranger พวกนี้ดีกว่านะคะ บวกเก้า ตอนนี้ สามสองสี่สี่ แล้วนะคะ สำหรับคะแนนก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ยังห่างไกล ห่างไกลเหลือเกิน คือถ้าไม่ชนะพวกแบบ คะแนนสูงๆนี่น่าจะยาก สามสองห้าหก อุ๊ย อันนี้คะแนนมากกว่าเราอะ แล้วตัวก็โอ้ ตัวพร้อมกว่าเยอะเบย ขอเลี่ยง หุย อันนี้น่าสนวะปะ เก่งปะวะ ตัวโหดนั้นเลย แต่ไม่มีตัวแท้ง ต้องลอง ต้องลอง จัดไป ไหนดูซิ ดูซิ มันเมฟแค่ไหน อุ้ย เฮ้ย ทีเดียวตายเลยอะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คิดผิดปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้ว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะคะ <laughs> เฮ้ยโหดอ่ะ นางโหด เดี๋ยวเดี๋ยว เอากลับไป เอากลับไป ไม่โอเค ไม่โอเค ฮึบ ฟีดเลยตอนนี้ เอาตัวออกมาชนก่อนนะคะ โหดร้ายมาก นางโหดอ่ะ นางโหด อ่ะ นั่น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  อืมอืมอืม เร็วเร็วออกมาเร็วเร็ว ตัวนะออกมาเร็วเร็ว อ้าย เฮ้ย แย่แล้วข้างหลังหาย ฮึบ สกัดไปก่อน โอ้ยลอยรัวๆลอยรัวๆ หุยมีแค่ มันมีแค่สามตัวเองนะ สามตัวจะก็แพ้ได้เหรอเนี่ย กากเหลือเกิน เอื้อ โอ้ย อืม <coughs> ชนะทีบวกเก้าแพ้ทีลบยี่สิบ โอเค เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ ขอดูตัวหน่อย คุณวิว คุณวิวนะคะ ขอดู โอ้โห <laughs> ฉันน่าจะเช็คก่อนนะ ดูของดิ โอ้ย โอเคค่ะ คุณวิวค่ะ ฉันพลาดเอง ที่ไม่เช็คของนาง โอ้ย ตาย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  เจอเกียร์เข้าไปผมนี่เงิบเลยฮะ โอเคฮะ จะจดจำไว้เป็นบทเรียน เดี๋ยวก่อน อดีตคะแนนเท่าไหร่นะ สามพัน สามพันยี่สิบสาม ตัวก็โอเคน่าจะพอสู้ได้อยู่เอาเป็นคนไทย โอเค เจออันเมื่อกี้เข้าไปนี่เงิบแบบ เงิบเลย สูตรเดิม <coughs> เกียร์ขนาดนั้นแม่เจ้า นี่ยังคล่องใจอยู่ เกียร์มันโหดแล้วกัน โอเค ตอนนี้อยู่ในช่วง อมตะทั้งคู่นะคะ เอ้ย เรายังอมตะอยู่ นี่ไง แต่เราเฮลไฟตอนที่มันไม่อมตะแล้ว เอ้า เอามั่ง โอเค ตามสูตร ช่วงที่แช่กันทั้งคู่นะคะ ส่วนใหญ่กูจะอัพผลึกนะ แล้วก็เรียกตัวที่เอาไว้โจมตีหนักๆออกมาหน่อย ฮึบ เมื่อกี้ที่รอนิดนึงเพราะว่ามันมันเบรกนิดนึงอะเราก็เลยแบบ รอจะได้แบบ วิ่งไปได้เร็วๆ โอเค ทำลายตัวหลังได้แล้วนะคะ เพราะว่าโจมตีหมู่แล้วก็โจมตีไกลนะคะ อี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  โอเค อันนี้เราชนะแน่ๆ yes อ่ะกลับมาสิบเอ็ดนะคะ <laughs> เล่นย่ำอยู่กับที่มาก จบการเล่น PVP วันนี้นะคะ ด้วยอันดับที่ขึ้นมาจึงหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็ยังอีกห่างไกลนั่นแหละ อืม เมื่อไหร่จะได้ขึ้นแชมเปี้ยนเนี่ย ต้องรอดูกันนะคะ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นต่อ จะอ่านหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน <laughs> คือจริงๆก็อยากเล่นในมือถือไง เล่นในคอมเป็นไรตายแพ้ทุกทีหรือไม่รู้เป็นไรนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่น PVP นะคะ อย่าลืมมาเล่นกัน อย่าลืมว่า PVP เนี่ย ถ้าเข้ามาเล่นไว้นะ มี ranking เนี่ย มันก็จะได้ reward เออ มันจะได้แบบได้เพชรทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งช่องทางในการหาเพชรของเกม Line Ranger เลย แล้วก็ได้ทุกวันด้วยนะคะ ก็ใครที่เล่นอะไรถึงไหนแล้ว มีตัวดีๆมาแนะนำ แนะนำกันนิดนึง <laughs> กากมาก เออ แล้วเมื่อกี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นไปนะคะว่า เมื่อกี้เราเล่นกับคุณวิวใช่ไหม คุณวิว คุณวิวนี้นะคะ ก็แพ้ไปนะคะ เพราะว่าชะล่าใจว่านางมีแค่สามตัว แต่นางมีเกียร์แบบอลังการงานสร้างมากๆ เข้าไปดูเลือดหน่อย โอ้โห เลือดขนาดนี้ แม่เจ้า เลือดสามล้าน ค่ะ เอาเลยค่ะ โอ้โห น้องแกะก็เยอะ เกียร์พวกนี้เข้ามาจากไหนกันอะ ทำไมฉันไม่เห็นมีบ้างวะ โอ้โห ดูแต่ละตัวดิ เพลีย โอเค จบไปสำหรับการเล่น PVP วันนี้นะคะ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ละกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ กูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิป Line Ranger ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายนะจ๊ะ ใครรู้ว่าเกียร์พวกนี้เอามาจากไหนมาบอกด้วยนะ เขาจะไปหามาบ้าง
Here we go.